สวัสดีครับเถาตะเขียวเตี้ยวนุ่มสามทิดชาแนลไม่แล้วครับผม ครับช่วงสายๆมื้อนี้กลับมาพบมาพอกับสามทิดอยู่นี่นะครับอยู่สวนแม่ป้านี่ครับ ครับกลับมาพอกันช่วงสายๆพี่น้องประมาณ เก้าโมง หลังจากสามทิดกินข้าวกินน้ำแล้วครับมื้อนี้ออกเว้นออกการออกงานมา กะมาทักทายสบายดีพี่สบายดีน้องเขาอยู่นี่ครับอยู่สวนแม่ป้านี่ละอยู่เลาะๆนี่แหละครับเลาะๆเครื่องสูบน้ำเลาะๆห้วยนี่ละ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ พอดีมื้อนี้สามทิดว่าสิไปเอารถมาไว้ครับ รถไถนาเดินตาม ว่าเสียวมานี่ละเสียวมาจอดไว้นี่ เวลาเฮา สิข้ามไปนี่ครับข้ามไป บำรุงอ้อยมันจังสิบ่ยากเสียวรอหยังมาเปลี่ยนอยู่นี่เลยครับเวลาเอาไปเฮ็ดแล้วเฮาก็สิมาจอดไว้นี่คือกันเพราะว่าสิ่งของแม่ป้าก็อยู่นี่ของพ่อลุงก็อยู่นี่ครับ มันจังบ่ได้อ้อมไปไกลพุ่นหน้าสะไอ้หน้าโคกสามทิศที่อยู่หัน สามทิศสิเอาลัดมานี่ครับ กันสิอ้อมไปทางในบ้านมันไกล มันไกลครับ ก็เลยสิย่างลัดไปนี่ละ แล้วก็สิเอามานี่ครับ มาสวนแม่ป้ากันเลยสิมาเบิ่งเขาแม่นข้าวโพดอีหยังเพิ่นปลูกนี่เพิ่นว่าข้าวโพด ใหญ่ข้าวโพดหวานว่าซั่นเพิ่นเพิ่งเอาลงครับในประมาณอาทิตย์อาทิตย์หนึงแล้วล่ะ นี่ครับ เกิดแล้วเกิดแล้ว ร่วมเกิดแล้วครับนี่ ปุ่นผักเพิ่นก็หมดแล้ว นี่ละสิลัดไปนี่แล้วครับ โอ้ยแดดครับแดดช่วงเช้าๆก็เย็นเย็นคือเก่าครับ เย็น เย็นในยามมื้อเช้าสวยมากกับแดดนี่ละสิลัดมานี่ละ เพิ่นบ่ทันได้ปลูกของหรอกครับ ครับเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่สามครับที่สาม กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เดือนแห่งความรักครับเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่าเขาสิลัดมาหม่องใด สิลัดมาหม่อง บ้านคุณพ่อสุริยะเฮานี่ละ มันสิไถเลยบูบูสามทิศก็ได้เป็น ตึงๆขาคือเก่านะครับมันมันกะย่างได้อยู่แต่มัน มันสิย่างไก่แล้วมันสิปวดนะครับ ว่าอย่าไปฉีดยาดูพี่น้อง เดี๋ยวมันสิดื้อยา นี่ละนี่ละสิรัดมานี่ละครับนี่รัดมานี่ได้อยู่ นี่นี่ โอเคโอเคได้อยู่ครับ ไอ้ข้าวโพด คุณ ยายย่อม ก่อนนี่ อันนี้ข้าวโพดน้อยครับข้าวโพดม่วงแต้มข้าวโพด ข้าวเหนียวครับ เราสิมักปลูกแต่ข้าวโพดข้าวเหนียว อันนี้ก็เพิ่งเอาลงไม้ครับนี่ สี่คู่ อันนี้ชุดแรก เพิ่นปลูกว่าพร้อมกันครับ อันนี้สิเป็น ถั่วลิสงถั่วดิน สามคู่ครับอันนี้ของ คุณแม่ประยอม นี่ของคุณพ่อสุริยะของคุณแม่ไข่ครับนี่ ถั่วบักถั่ว เพิ่นได้เก็บแล้ว พูดนะ สองคู่นี่เก็บจนว่าฮอดสงกรานต์ก็ว่าเมื่อดอก เป็นหมากแล้วครับนี่ ถั่วฝักยาว เอาไปตำไปพัดครับ ได้หมด ส่วนนี้ครับ แตงเล่าครับนี่นี่พี่น้องปลูกแตงมันหนาวอากาศมันเย็นมันจะเป็นแบบนี้ครับ บ่ได้ผล ข้าวโพดเราเป็นฟักแล้ว นี่ ข้าวโพดนี่น่าจะเป็นข้าวโพด ข้าวโพดเหลืองข้าวโพดหวานอยู่เด้พี่น้องบ่แม่นข้าวโพดข้าวเหนียวหรอก นี่ครับ ไปได้มาแล้วก็ลงไปเบิ่งให้หมด เดี๋ยวสามทิศจังสิแปวรถ นี่นี่นี่อันนี้ข้าวโพดง่ายคือกันครับเนี่ย ข้าวโพดง่ายแต่ว่าต้นมันง่าย ข้างล่างนี่เพิ่นสิปลูกกัน เอาไม้ฝรั่ง นี่เอาข้าวโพดแซมน้ำ นี่ครับทุกอันเลย โอ้เฮ็ดดีคุณพ่อสุริยานี่ เอาไม้ฝรั่งครับกำลังสิได้เก็บแล้วเพราะว่าเพิ่นต้องเอาต้น เอาต้น หลักเขามาของมันไว้ซะก่อน เพิ่นก็ย้ายมาจากหน้าข้างบนพุ่นละครับพวกน้องหน้าเพิ่นพุ่นละ งามอยู่ข้าวโพดเราก็งามใกล้สิได้ เก็บฟักแล้วแปลงนั้นครับ เป็นรุ่นเป็นรุ่นครับมันจังบ่แน่นบ่อัง ไปเอามาหอดเราพี่น้อง ของพ่อลุงก็จอดอยู่นี่แหละ วันนี้สิไปเอา ล้อน้อย ล้อตะขาบครับล้อน้อยมาเปลี่ยนมานี่ กับผาน พุ่นละอยู่น้ำติลาพุ่นละสิเอาซาเล้งไปขนเอาครับ สิมาเปลี่ยนล้อยางล้อยางออกเอาตีนตะขาบใส่ครับ มันสิหมุนได้บ่น็อตดิบ่ได้เอาน้ำมันมาใส่ครับ เดี๋ยวสิลองหมุนลองเบิ่ง เปลี่ยนล้อนี่ออกแล้วก็เอาล้อไว้นี่ครับ รถก็สิมาจอดไว้นี่ละเวลาเฮาใส่งานใส่การมันจังบ่ ยากจังบ่ย่างไกล ก็สิได้ย่างข้ามไปนี่ครับใกล้ๆหน้าสามทิศก็อยู่นี่ละ ใส่ล้อตะขาบมาแล้วมันย่างเวลาย่างถนนปูนหรือว่าถนนลูกรังที่มันแข็งๆอ่ะมันสิย่างยากครับ แต่นี่เขาย่างบ่ไกลดอกก็สิไป สะเทือนสั้นแน่กะมอง สะพานขามนั่นแหละครับมันเป็นปูน เอาพี่น้องสามทิศที่ขอตัวขออนุญาตไปเอา ล้อ น้อยกับ ล้อตะขาบน้อยครับผ่านมาเตรียมไว้สักก่อน ถ้ามื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับมื้อหน้ามื้อรุ่นเฮาจังสิได้ออกไปใส่เลยครับสิเปลี่ยนไว้เนาะครับเพราะว่าเป็น ย่างไปเมื่อกี้แป๊บเดียวก็เป็น ตึงๆขาครับมัน ปวดแบบ จี๊ดๆนะครับมันก็บ่ปวดแห้งหรอกแต่ว่ามันย่างไปข้าวนึงแล้วมันก็ปวดครับ เอาสำหรับบรรยากาศ น้ำหัวน้ำสวน บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนามื้อนี้ครับ อากาศสวยๆร้อนๆสามที่ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ครับท่านนี้สามที่ขอขอบคุณคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเฮามุสุขุสุขคนละครับที่เขามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปหน้าสามทิดที่พาพี่พาน้องไปยังกัจังคอยชมคอยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิดก็จะไว้ส่ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ